สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้มาปกป้องครอบครัวกันต่อใน Night Blight วันพุธ Wednesday ครับ จะเป็นยังไงกันก็ไปดูกันเลยว้าวพวกตัว Blight ไม่สะอาดแล้วก็สกปรก พูดคำเดียวกัน แล้วมันก็จะเข้าไปในโถส้วมเพราะมันสกปรกใช่ไหม แล้วเราก็ต้องกด ชักโครกอย่างรวดเร็วเพื่อที่ให้มันหมุน ลงไปชักโครก แล้ว ถ้าเราไม่เอามันลงไปชักโครกกดมันลงชักโครกเราจะได้ยินเสียงหายใจของมันนั่นหมายความว่ามันอยู่ใกล้ๆเรา บางคืน มันอาจจะอะไรวะก่อไฟอ๋อตั้งเตาผิงนั้น ใช้ไอ้ที่เป่าไฟเพื่อที่จะเผาพวกมันให้มันหนีไป อ๋อเผาให้มันตายใช่ไหม ถ้าเรามันไม่ทันมันก็จะไปแอบ อยู่แถวๆ ข้างๆกำแพง หรือใกล้ๆเรานั่นเอง โอเค ฟังดูง่ายวันพุธ ไปเลย คือตอนนี้มี ส้วม แล้วก็มีอะไรวะ ไอเตา ไม่ใช่เตาไฟไอ้น่ะ เรียกว่าอะไรวะ ไฟ fireplace แต่ภาษาไทยแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้ เตาผิงก็ไม่ใช่นั่นมันคนละอย่างกัน มีต้องช่วยเพิ่มมั้ยเนี่ยดู ต้องช่วยน้องต้องช่วยพี่เจ้าต้องช่วย นี่อะไรวะเนี่ย feed under bed เอ้าตอนนั้นไม่มีนี่นี่หว่า Keep it fire lit flush toilet please lit โอเคต้องช่วยพี่สาวต้องช่วยน้องเราต้องช่วยพ่อแม่ต้องปิดโรงรถ ต้องปิดต้องกดชักโครกต้องไป อะไรว่าเป่าไฟใต้เตานั้น เตาไฟใช่ไหม ไม่รู้กันเรียกว่าอะไร โอ้ห้องน้ำเปิดมันอยู่นั่น ไม่มี โอเค คือครั้งแล้วจำได้ไหมที่แบบตอนใกล้ๆเกมจะจบอะแล้วตาเราหลับอะตาเราแบบว่า หลับตาช้ามากเลยนั่นหมายความว่าผมวิ่งมากเกินไปจน หมดแรงนั่นเอง มันอยู่ห้องน้ำเนี่ย อ๋อโถส้วมมันจะเปิดเองโอเค มีใครขอความช่วยเหลือไหมครับโอ้เมื่อกี้5 ทุ่ม โอเคนะ feed me feed me เอาไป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 เลย ยำมายำโอเคนะ อร่อย จะตี 1แล้วมันจะไปเร็วขนาดไหนเวลา ไปดูข้างล่างดีกว่านะ น้องเราน้องทารกเราคงไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยมันเปิดไฟเหรอวะ ไม่ใช่ มันไม่ได้เปิด มันมีอยู่แล้ว เนี่ยนะก็ดูนะเปล่าเปล่าใช่ปะเอายังกดไม่ได้ มันอยู่ในตู้เย็นปะวะมันเปิดตู้เย็นปะไม่ได้เปิดโอเค เฮ้อ โถส้วมโถส้วม มันขึ้นมาตรงโถส้วมแล้ว มันชอบกินขี้พ่อแม่เรากินขี้ครอบครัวเรา ใช่ไหม นั่นไงนั่นไงกดแล้วกดโถส้วม ลงไปเลยมึง โอ้ ลงไปพร้อมหมายขี้เลย โอเค ตี 1:15นะเฮ้ยใครเปิดตู้ ประตูเสื้อผ้าไหมปิดไปเลย เอาของตกอีก น้องจ๋าน้องเป็นเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงหัวเราะอะไรวะ มันไม่อยู่ไกลใช่ไหมตอนแรกมันอยู่บนหน้าต่างนั้นใช่ไหม ตอนนี้มันจะอยู่ไหนครับ ข้างล่างน่าจะมี แมงทีวีหา พ่อแม่ดูทีวีหัดปิดซะมั่ง โอเคเดี๋ยวสปรินต์มากเกินไปแล้วเดี๋ยวเหนื่อย เราเป็นเด็กผู้ชายเราเป็นเด็กผู้หญิงเรายังไม่รู้เรากำลังปกป้องครอบครัวอยู่ ตี 2ยังวะใกล้ใกล้ตี 2อะเหลืออีก5 ชั่วโมงครับ ตู้เย็นเปิดป่ะตู้เย็นไม่ได้เปิดโอเคดีมาก แล้วห้องนอน ใครบอกฟีดมีวะอยู่นี่นี่เหรอ ไม่ใช่เอ้า เฮ้ยปิด บอกฟีดมีตรงไหนวะ ข้างบนแน่ๆเลย ห้องนอนพ่อแม่เราเห็นปะเห็นรูปพ่อแม่เราปะ เอ้กูได้ยินแล้วฟีดมีกูได้ยินแล้ว กูไม่หูหนวก กูได้ยินนั่นไงมันอยู่นั่น เห็นไหมครับ พูดถึงอะมันจะกินพ่อแม่เราได้ไงวะ มันกินพ่อแม่เราไม่ได้นะ จริงๆแล้วใครเปิดลิ้นชักเนี่ยไม่มี มันกินพ่อแม่แล้วเพราะพ่อแม่เราตัวใหญ่เกินไปแต่มันจะกินเด็ก อยู่เฉยๆก่อนได้ยินเสียงหัวเราะมันต้องอยู่แถวๆนี้ เอาเนี่ย โอ้มึงจะหิวนักหนาวะเนี่ย ลงรถอย่าเปิดนะครับลงรถ จะตี 3ยังวะ โอ้ยนี่เปิดอีกแล้วปิดไป โอ้ยนี่ก็เปิดอีกแล้ว นี่อะไรเปิดก็ไม่ได้เอาเวน รูปไม่ตกไว้คราวนี้ นี่เขียนว่าอะไรกูก็อ่านไม่ออก เอานี่ไปทำอะไรวะเนี่ย เออลองรถลองรถ เก้าอี้ถอยไปเลย ลองรถ เฮ้ยนั่นไงเป่าไฟเป่าไฟเป่า เอา เฮ้อลงรถเฮียคุยเอาลงรถก่อนดีกว่ามา เดี๋ยว มันอยู่ใกล้แล้วจะยินเสียงหายใจไหมครับทุกคน มันอยู่ใกล้แล้ว เสียงหายใจมันได้ยินนะ ได้ยินไหมได้ยินเสียงหายใจปะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเปิดอีกแล้วเปิดพ่อมึงเหรอ เฮ้ย นึกว่าอยู่ข้างหลัง มันอยู่ไหนวะครับ มันอยู่ไหน ของเล่นในห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะนั่นไงเจอแล้ว คือแบบว่าไฟมันไม่ขึ้นอ่ะแล้วให้กูทำไฟยังไงล่ะ ฮะ คือมึงมันออกมาแล้วแน่ๆเลย มันต้องอยู่ เออ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไอเนี่ยมันไม่เปิดไฟวะ ฮะ เนี่ย เอ้า มีห้องพี่สาวนะมันต้องอยู่ตรงบันไดแน่เลย มีความเชื่ออย่างนั้น กูได้ยินแล้วฟีดมือไอ้สุด บันไดตรงบันได ตรงบันไดหรือเปล่าไม่อยู่นะ ทุกคนครับกูเริ่มกลัวแล้วครับ เฮ้อมันมาใกล้แล้วมันจะออกมาแล้วแดกไปดิ ปิดประตูโอเคนะปิดมันปิดประตูนะ มันอยู่ไหนวะ อยู่ห้องนั้นแน่ๆเลย มันจะตามเราวะเนี่ยมันเหมือนมันล่องหนหายตัวอะไรได้ด้วย ตี 5แล้ว อย่าเพิ่งให้กูเตือนเลยเหี้ยนะ อยู่ไหนวะ มึงเก้าอี้นะมึงอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูมึงเก้าอี้ เก้าอี้กูใช้นั่ง ไม่กลัว โอเคไม่มี ปิดประตูคนทำพ่อมึงเหรอฮะ น้องร้องแล้วน้องเอ้ยใครเปิดประตูให้กูวะ เวน น้องกู น้องจ๋าอย่าเพิ่งนะน้องจ๋า พี่ลังมาแล้วน้องจ๋า มันล่อกูมาแน่เลย อย่านะมึงอย่ามึง เอ้าไอ้เหี้ยเก้าอี้ไม่มี เก้าอี้กู เก้าอี้ในห้องน้ำไอ้เหี้ยคุย น้องจ๋าพี่ลังมาเลย น้องโดนเย็บเร็วๆๆๆน้องโดนยิง น้องร้องชิบหายแล้วกูปล่อยอ่ะเร็วกดเร็วเรียบร้อยไปไกลเลย ไปแล้ว โอ้ โอ้ลงรถกูก็เปิดอีห่า เอาปิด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  ปิดดี โอเคโอเคกูห้องน้ำแป๊บนึงห้องน้ำก่อน เรียบร้อยลงไปเลยมึงลงแบบขี้เลย ลงไปขี้พวกพ่อแม่ของผมเลย โอ้จะ7 โมงแล้วจะ7 โมงแล้วโอ้ยอย่าเปิดหลายรอบเหลือเกินลงรถ จะ7 โมงแล้วกูไม่ลงไปดีกว่า ไม่จะ7 โมงแล้วครับทุกคนกูจะไปไหมไป ให้ฟีดเหมือนกันนะฟีดเหมือนอย่ามาโยนกูนะ อย่ามาโยนกู แดกไปนะ7 โมง 7 โมง 7 7 7 7 7 7 7 7 7 Unlock Thursday วันพฤหัส โอเคคราวนี้อยู่ในกระถางต้นไม้แล้วก็หน้าประตูบ้านนี่โอ้โหเยี่ยมเลยครับ เฮ้ย ยากกว่าเดิมแน่เลยกูจะมีถึงวันไหนก็ไม่รู้อะวันอาทิตย์เลยมั้ง มันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์อะน่า7 วันอะก็นั่นนะครับก็คือ Night Blight วันพุธวันที่3ของเกมนี้ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว